สวัสดีครับพุทธยูแฮนซับขอเสนอ ใครควรสืบทอดหมายเลขเจ็ดต่อจากโรนัลโด ถ้าถามว่าใครควรสืบทอดหมายเลขในตำนานของปีศาจแดงอย่างหมายเลขเจ็ดต่อจากพี่โดในฤดูกาลหน้า เมื่อพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้ว พบว่ามีผู้เหมาะสมอยู่แค่สามคนเท่านั้น คนแรกเจดอนซานโช ก่อนอุทิศวิญญาณให้ปีศาจแดง ดาวเตะผู้นี้แหละที่เด็กผีส่วนใหญ่มองว่าเหมาะสมกับหมายเลขเจ็ดมากที่สุดด้วยตำแหน่งการเล่นด้วยฟอร์มการเล่นด้วยการเป็นดาวเตะสายพันธุ์สิงโตคำราม และด้วยอื่นๆอีกมากมาย มาดูคนที่สองอันโตนี่ด้วยตำแหน่งการเล่นด้วยลีลาการเล่นอันแผ่วๆและการเป็นผู้เล่นตัวหลักที่มีความสำคัญต่อทีม รวมถึงการเปิดตัวอย่างร้อนแรง ดาวเตะสายพันธุ์แซมบ้าผู้นี้สามารถสถาปนาตัวเองเป็นขวัญใจบรรดาเลดอาร์มี่ได้ไม่ยาก และมาดูคนที่สุดท้าย กานาโช ดาวรุ่งพุ่งกระฉูดแต่ที่เหมือนจะพิสูจน์ตัวเองได้อย่างรวดเร็ว คล้ายๆกับตอนที่คริสเตียโน โรนัลโดย้ายมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดใหม่ๆนั่นแหละครับ อย่างไรก็ตาม ผมมองว่ายังเร็วเกินไปจนทำให้ดาวรุ่งวัยแค่ สิบแปด ปี ผู้นี้แบกรับความกดดันมากเกินไปเสียเปล่าๆ ที่สำคัญคือยังไม่จำเป็นต้องรีบร้อนอะไร เพราะถ้าหากไม่ย้ายไปไหนเสียก่อน วันหนึ่งเขาย่อมได้รับหมายเลขเจ็ดไปครอบครอง ว่าแล้วเอาหมายเลขเจ็ดไปมอบให้เฟสสวมใส่ไปพลางๆก่อนดีกว่า แล้วเพื่อนๆว่าไงครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคนไหนควรได้รับหมายเลขเจ็ดไปครอบครอง เม้นมากันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับผม